พี่น้องมุสลิมบ่นกันมาเหมือนกันนะคะว่าหาอาหารเสริมที่มีตราฮาลาลยากเหมือนกันนะคะน้องยาส
เพราะว่าตาฮาลาลได้ยากมากนะครับผมก่อนที่จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีตาฮาลาลได้เนี่ยโรงงานต้องผ่านการตรวจมาตรฐานฮาลาลตั้งแต่วัตถุดิบนะครับผมจนถึงกระบวนการการผลิตแล้วก็
ค่ะ
final product ออกมาเนี่ยก็ต้องผ่านมาตรฐานฮาลาลทั้งสาม step ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความใส่ใจของแต่ละแบรนด์นะครับผมว่าอยากให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยสามารถทานได้ก็จะมีการคัดเลือกตั้งแต่ตัวแคปซูลนะครับผมอันนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าแคปซูลของเราเนี่ยมีการรับรองมาตรฐานฮาลาลตั้งแต่ต้นทางผู้ผลิตแคปซูลเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงวัตถุดิบต่างๆที่เราใช้ในสูตรนะครับก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็ทำให้มั่นใจได้ว่าแหล่งเพาะปลูกต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้เข้าใกล้หรือว่าใกล้เคียงกับแหล่งที่มันเป็นนายิสุฮารอมต่างๆ สุดท้ายแล้วก็คือจะมีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับส่งตัวแทนเข้ามาตรวจถึงภายในโรงงานเลย
ค่ะ
อย่างเช่นว่าของพี่อ้อยนะครับผมดีเน่ฟลาโวพลัสก็เข้ามาดูหนึ่งรอบนะครับผมทีนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วได้มาตรฐานฮาลาลจากกอทออกมาแล้วได้เลขออกมาแล้วเราขอไปอีกตัวหนึ่งของดีเน่เอนโดพลัสมาตรฐานการผลิตเหมือนกันเลย
ดีเน่ อืม ค่ะ ได้เลขแล้ว
แต่ว่าเขาก็จะมาตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องมุสลิมจริงๆว่าทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับผมจะเข้ามาตรวจทุกรอบนะครับผม
ค่ะแสดงว่านอกจากจะมีการตรวจอย.แล้วก็ต้องมีการตรวจฮาลาลอีกต่างหากก็คือแยกกัน
ใช่ครับผมซึ่งเข้มงวดกว่าอย.อีกครับผม
พี่น้องมุสลิมก็มั่นใจได้ว่าถ้าอยากจะหาอาหารเสริมทานตัว Androplus เองหรือว่า Flavoplus นะคะก็มีเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็มีเลขกอทฮาลาลเป็นของตัวเองสามารถเข้าไป search ดูที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้เลยนะคะ
ได้เลย